สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับผม ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับสามรัฐเมื่อคืนนี้มีเด่นรัสเซียมาหุ้นเดียวนะครับ ในบรรดาสามรัฐหน้ารัสเซียอังกฤษเยอรมันนะครับ ก็วันนี้ลุ้นกันต่อกันไปเบาๆแล้วกันนะครับ วันนี้รัสเซียเปิดที่บวกนะครับ ห้าสี่แปดศูนย์ศูนย์ ครับ ห้าสี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็วันนี้เด่นสุดที่ผมจับได้ชอบ แปด นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง แปด นะครับ เลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ วันนี้ทำท่าเหมือนฝนจะตก แล้วก็เลยผ่านบ้านผมไปนะ เลยผ่านที่ที่ผมอาศัยอยู่ไป ไม่ตกแต่ไปตกที่อื่นนะครับ อยากจะตกให้ดับร้อนสักหน่อยนะ ครับ อันนี้เด่นสุด แปด นะครับ สอง สาม คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี สองหกเจ็ดแปด ครับ สี่หกเก้าแปด ครับ ถ้ามีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เจ็ดหกสองแปด ครับ มัดหนึ่งเข้าไปครับ ขอประทานโทษนะครับ มัดศูนย์เข้าไปครับ ก็สามตัว เอาศูนย์ไปมัดนะครับ เพื่อเล่นสามตัวอยากแตกตรง ก็เล่นสามกับหกกลับไปครับ มีแถมหนึ่งหางครับ เบิ้ลครับ ห้าห้า ครับ ห้าห้า เนาะ แถมเบิ้ล ห้าห้า นะครับ อย่าลืมนะครับ แถมเบิ้ล ห้าห้า ด้วย